ต่อไปเป็นข้อที่ 11 ครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย โรงเรียนสหศึกษาแห่งหนึ่ง มีนักเรียนหญิง 23 ส่วน 39 ของนักเรียนทั้งหมด เลขแปลกจัง แต่ไม่เป็นไรนะฮะ นักเรียนหญิง 23 ส่วน 39 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดครับผม ถ้าผลต่างระหว่างนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย เป็น 105 คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนกี่คน ก็เอากันง่ายๆเลยนะฮะ เริ่มจากที่ให้งี้ครับ นักเรียนทั้งหมด x คนครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนหญิงจะมีทั้งหมด 23 ส่วน 39 ยอผู้หญิง x คน เพราะฉะนั้นชายเท่าไหร่ครับ ก็คือ x ลบ 23 ส่วน 39 x ถูกไหมฮะ เท่ากับ 16 ส่วน 39 x คน โอเค วงไว้ ข้อมูลสำคัญ หลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้าผลต่างระหว่างหญิงกับชายเป็น 105 คน ก็ 23 ส่วน 39 ทั้งหมดคูณด้วย x นะฮะ และเป็น 23 23 ลบ 16 ได้ 7 ส่วน 39 x เท่ากับ 105 ก็ x ก็จะเท่ากับ 105 คูณ 39 ส่วน 7 นั่นเอง ก็จะได้เป็น 7 หารได้ 15 ครับ คูณ 39 เท่ากับ 450 บวก 135 ครับ เท่ากับ 585 คนโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามว่านักเรียนโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน นักเรียนทั้งหมดก็เท่ากับ x คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ตอบ 585 คนครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ไม่ยากเนาะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็แค่เขาบอกว่ามีหญิง 23 ส่วน 39 ของทั้งหมด พี่ก็กำหนดให้ทั้งหมดเป็น x ก็ได้ว่ามีหญิง 23 ส่วน 39 คน แล้วก็มีชายเท่าไหร่ก็เอาก็เป็น 16 ส่วน 39 เอง เขาบอกว่าต่างกัน 105 ก็เอาไปลบกันแก้สมการนิดหน่อย ก็จะตอบว่า x เท่ากับ 585 คน ไม่ยากครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 585 ครับผม โอเค
กินแท่งนี้นะกัน โหสอนต่อก็ได้